ภูเขาน้ำแข็งใหญ่ที่สุดในโลกได้เกยขึ้นฝั่งแล้วบริเวณน้ำตื้นนอกชายฝั่งเกาะเซาท์จอร์เจีย ซึ่งเป็นบ้านของเพนกวินและแมวน้ำหลายล้านตัวสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าในที่สุดภูเขาน้ำแข็ง เอ ยี่สิบสาม เอ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้เกยเข้าฝั่งแล้ว หลังมันแตกตัวออกมาจากหิ้งน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือเกือบ สี่สิบ ปีก่อน ภูเขาน้ำแข็ง เอ ยี่สิบสาม เอ มีความสูง สามร้อย เมตร และเคยมีขนาดพื้นที่ สามพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ตอนนี้อยู่ในเขตน้ำตื้น ห่างจากพื้นดินของเกาะเซาท์จอร์เจียราว แปดสิบ กิโลเมตร การเดินทางของภูเขาน้ำแข็งนี้ไม่ราบรื่น มันหยุดชะงักติดกับพื้นทะเลนาน สามสิบเจ็ด ปี ก่อนหลุดออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม และก็ติดกระแสน้ำวนอีก แล้วก็หลุดออกมา เดินทางผ่านสุสานภูเขาน้ำแข็ง ก่อนที่จะเกยตื้นเข้ากับเกาะเซาท์จอร์เจีย ปัจจุบันขนาดของภูเขาน้ำแข็งได้ลดลงเหลือ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ตารางกิโลเมตรแล้ว คณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาของสหราชอาณาจักรประเมินว่าภูเขาน้ำแข็ง เอ ยี่สิบสาม เอ น่าจะติดค้างอยู่ในบริเวณนั้นจนกว่าจะหดตัวและแตกตัวออก และปลดปล่อยมวลน้ำมหาศาลลงสู่ท้องทะเล